สวยตะลึงทั้งงาน หน้าเด็กเวอร์กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์แต่งตัวออกงานทุกคนตะลึงสวยตัวเล็กมากสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ยิ่งนับวันก็ยิ่งสวยออร่าจริงๆค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะอายุ 34 ปีแล้ว แต่ยังสวยสับแบบไม่เกรงใจใคร ไม่ว่าจะลุคไหนก็ทำเอาแฟนๆใจละลายค่ะ ยิ่งเวลาที่จะต้องออกงานด้วยแล้ว บอกเลยว่าสวยสับแบบจัดเต็ม เป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สวยแซ่บจนสามีอย่างบี้ทันสภาคนั้น ทั้งรักทั้งหลงเลยทีเดียว ล่าสุดกุ๊บกิ๊บกับบี้ได้ไปออกงานงานนี้บอกเลยว่าสวยหล่อทั้งคู่ค่ะ โดยกุ๊บกิ๊บก็ได้เก็บภาพบรรยากาศภายในงานมาฝากแฟนคลับกันด้วย ซึ่งลุคออกงานของกุ๊บกิ๊บนั้นบอกเลยว่าสวยมาก เป๊ะปังไปทุกจุด โดยกุ๊บกิ๊บมาพร้อมกับชุดน่ารัก อวดหน้าท้องเบาๆ กระโปรงสั้นอวดขาเรียวยาว แถมยังทำเอาคนทั้งงานตะลึงในความสวยตัวเล็ก และหน้าเด็กของแม่ค่ะ จะสวยหน้าเด็กอะไรขนาดนั้นนะแม่ มองไม่มีเบื่อเลย